โอ้พี่น้องดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ว้าว ว้าว ดูตรงนี้ครับ ว้าว เห็ดปลวกไฟครับพี่น้อง ขึ้นไปถึงนู่นเลยครับ ตรงนู้นหัวแหลมๆครับ เดี๋ยวไปดูตรงหัวแหลมกันครับ
กำลังแหลมๆเลย
ตรงนี้ครับกำลังหัวแหลมๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ
ไปเจอเยอะ
บานแล้วครับ แต่ยังสวยๆอยู่ครับ ตรงนู้นมีอันหัวกระสุนนะครับ ดูครับ โอ้โห เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ เริ่มจากทางนี้เลยครับ ว้าว โอ้ยขายาวมากครับ
ขายาวมากเลยอ่ะ ไม่ได้สุดขาเลยนั่น
ดอก บานแล้วครับ แต่แข็งโป๊กครับ ยังสวยๆอยู่เลยครับ หมู่ที่สองของปีนี้ครับ หวังว่าจะเจออีกหลายๆหมู่ครับ
บานแบบแข็งโป๊กอยู่เลย
กำลังสวยเลยครับ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
ว้าวขา ยาวมากเลย นู่ หักดังแปะเลยอะ
หาอันอื่นเถอะ เห็นว่าดอกน้อยๆแต่ขายาวด้วยนี่
ขายาวมากเลย
งัดอีกไหม
ติดรากไม้
สวยๆเลยครับ มันโดนอันข้างหลังด้วยนั่นนะ
เกือบไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ โอ้
นี่ข้างหน้าอีกดอกหนึ่ง
ว้าย หัก เสียดายขา อันนี้รุ่นหัวกระชุน
โอ้ยคืออยู่ด้วยครับหมู่นี้ นี่ครับ ตรงนี้ครับละโงกเหลือง4ดอกสวยๆเลยครับ
เสียง เขาแห่เทียนหรือเปล่าทำไมมันดังกระหึ่ม ขนาดนั้น
อย่าพูด นี่โชว์หน่อยจ้า นี่ครับสวยๆเลยครับ
ขาแข็งๆเลย
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ
ไม่มีเน่าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับก็กราบสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่อบองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาที่ป่าคะนานะครับ หลังจากไปกลับเชิงเมื่อวานครับเงียบมากเลยครับเมื่อวานกลับเชิง วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 กรกฎาคมพุทธศักราช 2568 ครับ เปิดคลิปกับเห็ดผึ้งทามหนึ่งดอกตรงนี้ครับ กำลังสวยๆเลยครับ
ไม่ใช่หนึ่งหมู่นะหนึ่งดอก อุ้ยขาเน่าอีก
เดี๋ยว ทำไมขาเน่า ปกติของผึ้งเนี่ยขาเน่า
ขาเขาก็ไม่ค่อยจะนี่หรอก
ครับเต็มตาพูนตาเด้อครับ เห็ดผึ้งขาลายเลือดครับตรงนี้2ดอกครับ
กำลังน้อยๆ
ผึ้งขาลายเลือดครับ ได้หรือเปล่าครับโอ้ยยังได้อยู่ครับ เข้าป่าคะนามาเมื่อกี้ครับก็เห็นรถเขา ค่อนข้างจะคลึกครื้นครับมีจอดซื้อเห็ดซื้ออะไรเลยครับ เห็นเขารับซื้อเห็ดละโงกกันเยอะเลยครับเห็นละโงกกำลังไข่ๆหวังว่าวันนี้เราจะเจอบ้างครับ
ตรงนี้เราเจอขาลาย
ตรงนี้ครับเห็นละโงกขาว3ดอกครับ
บานเนี้ยบานเนี้ย ยังไม่บานนะเนี่ย
ละโงกเหลืองตรงนี้ครับ สองดอกบานกับหนึ่งจูมกับสามไข่ครับ
โอ้
รวมเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ครับ คิดไม่ทัน
ดูกันนะอยู่ตรงไหนเนี่ย อืม
ดอกสวยอยู่เด้อ มาดูไข่ไข่ตรงนี้ครับ ไข่น้อยเต็มเลยครับ เดี๋ยวเอาแต่อันใหญ่ก่อนไข่ อันนี้เก็บไว้ก่อนมั้ง
เก็บไว้ก่อนก็ได้
ละโงกเหลืองสองดอกครับตรงนี้
จุ่มจุ่ม ติดรากไม้
ละโงกขาวตรงนี้ครับโมไม่มาวันเดียวครับ ขึ้นได้เน่าครับ
ยาก
เมื่อวานก็มัวแต่ไปดูฝั่งกาบเชิงครับ ไปก็ยังไม่ค่อยมีอะไรขึ้นครับ
ได้ไหมนี่ ได้อยู่แหละ
อันนี้น่าจะไม่ไหวแล้ว
ตัวนั้นไม่ไหวแล้ว
แมงกินด้วยครับ เน่าด้วยครับ
นี่แหละสวย
ดูตัวนี้ดีกว่า ดูเห็ดตะไคร้จุ่มนี้ครับ ดอกนี้เก็บดอกที่น่าจะได้ก่อนนะครับ <laughs> สองดอกนั้นไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ ดอกนี้กำลังสวยๆเลยครับ ดอกนี้ไหวหรือเปล่า โอ้ไม่ไหวแล้วครับ เป็นเชื้อตรงนี้ครับ โอ้ตรงนี้ยังตัวนี้ยังแข็งๆอยู่ครับ โอ้พี่น้องดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ว้าว ว้าว ดูตรงนี้ครับ ว้าว เห็ดปลวกไฟครับพี่น้อง ขึ้นไปถึงนู่นเลยครับ ตรงนู้นหัวแหลมๆครับ เดี๋ยวไปดูตรงหัวแหลมกันครับ
กำลังแหลมแหลมเลย
ตรงนี้ครับกำลังหัวแหลมๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ
ไปเจอเยอะ
บานแล้วครับ แต่ยังสวยๆอยู่ครับ ตรงนู้นมีอันหัวกระสุนนะครับ ดูครับ โอ้โห
โอ้รากยาวอยู่นะ
ว้าว โอ้ยขายาวมากครับ
ขายาวมากเลยอ่ะไม่ได้สุดขาเลยนั่น
ดอก บานแล้วครับแต่แข็งโป๊กครับยังสวยๆอยู่เลยครับ หมู่ที่สองของปีนี้ครับ หวังว่าจะเจออีกหลายๆหมู่ครับ
บานแบบแข็งโป๊กอยู่เลย
กำลังสวยเลยครับ
จุ่มก็มีนะคะ เสียงฟ้าร้อง
โอ้ยยุงก็กัด
ดูตรงนี้สิ
ปอดปอดลืมปอด
ตื่นเต้นแล้วเงียบกริบเลยนะกระซุ่มนี่นะ
<laughs> ตื่นเต้นแล้วปาดไม่ถูกปาดไม่ถูก
ปาดไม่ออก ปาดไม่ออกเลยนะเวลาตื่นเต้นนะ ว้าย
ดึงดีๆมันมี เห็นไหมมีเล็ก
วันนี้
ๆแมงกินขา
บอเสียบโดน
อ๋อมันก็
เสียบตัดขามันเลย
บ้างแหละ
นู่น เห็นแต่บานนี้ไม่มีเสียนะจ๊ะ นู่น
ตรงนี้ครับ ทางไหนก่อนทางนี้ก่อนก็ได้
สามที
เสียมโดนทางนู้นแล้ว
โอ้โหมีอันน้อย มีอันน้อยน้อย
ไม่น้อยเด้อตัวนั้น ดอกสวยเลย ติดรากไม้ป่ะ
ติดรากไม้ ไปไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขาดแน่นอน
ขาดอีหลีค่ะ แต่ก็ได้ยาวอยู่
เห็ดละโงกก็เริ่มวายแล้วครับ เริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับ แต่ก็ดีครับมีตัวนี้ขึ้นมาครับ ต่อจากเห็ดละโงกครับ เก็บกันเงียบกริบเลยไม่รู้จะพูดอะไร
ตื่นเต้นค่ะ
นี่ครับ ดูงัดกันเพลินๆเลยครับ อยากจะงัดรัวๆทั้งวันเลยครับแบบนี้ ตรงนี้ไปดูตรงนั้นต่อครับนู่นไปถึงนู่นครับ ตรงนู้นมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
ว้าวขา ยาวมากเลย นู่ หักดังแปะเลยอะ
หาอันอื่นเถอะ เห็นว่าดอกน้อยๆแต่ขายาวด้วยนี่
ขายาวมากเลย
งัดอีกไหม
ติดรากไม้
สวยๆเลยครับ มือโดนอันข้างหลังด้วยนั่นนะ
เกือบไม่เห็นเมื่อกี้ โอ้
นี่ข้างหน้าอีกดอกหนึ่ง
หัก เสียดายขา อันนี้รุ่นหัวกระชุน
อู้คืออยู่ด้วยครับหมู่นี้ นี่ครับ ละโงกเหลืองครับตรงนี้3ดอกครับจูมๆสวยๆครับ นี่ครับมาทางนี้ด้วยครับ นี่ครับ รกหน่อยนะครับ อันนี้ปลวกอะไรครับเนี่ยอ๋อกระจรละเปอครับขึ้นดอกเดียวครับ เห็ดผึ้งทามครับข้างทางครับสองดอกสวยๆเลยครับ
บทจะอยู่ข้างทาง ขาแข็งๆดิเต้
เน่านิดนึง โอ้อันนี้ไม่เน่าเลยโอ้เน่าอยู่นิดนึง นิดเดียว
นิดเดียว หนูอีกอันหนึ่ง
โอ้ทางนู้นดอกสวยๆเลยครับ กำลังน่ารักเลยครับตอนนี้ เห็ดตะไคร้ครับสวยๆเลยครับ ตรงนี้ครับละโงกเหลือง4ดอกครับ สวยๆตรงนี้2ดอกครับผม
มดแดง
ทางนี้บานมากนะครับ
ได้หรือเปล่า
ได้ไหมได้อยู่ ได้อยู่ ช่วงนี้
ช่วงนี้อะไรก็ได้อยู่
เริ่ม <laughs> เริ่มไม่มีเห็ดแล้วครับเริ่มได้อยู่ เห็ดละโงกเริ่มซาครับแต่สิ่งที่เริ่มเห็นขึ้นมาก็คือเห็ดปลวกครับ ละโงกเหลือง1ดอกครับตรงนี้ โพนนี้ครับ2ดอกครับ
ดอกหนึ่งก็เหลือครึ่งดอกจ้า ไปแล้วครึ่งดอก
กลิ้งด้วย ผึ้งทามตรงนี้ครับ3ดอกสวยๆเลยครับ ไม่ขึ้นแค่เนี้ย
นั่นน่ะสิอันนี้อะไรไม่ใช่
ไหน
ขาแข็งโป๊ก
โอ้ยขาสวยๆเลยครับ
ขาแข็งโป๊กเลย
ไข่ละโงก1ไข่ครับตรงนี้ แมงกินซะเกือบครึ่งครับ ละโงกเหลืองครับตรงนี้2ดอกสวยๆเลยครับ
เฉยๆหนู
ผึ้งทามตรงนี้ครับหลายดอกอยู่ครับ เก็บตรงนี้ก่อนครับ2ดอก โอ้ยขาสวยมากเลย
ขาแข็งโป๊กเลย
เดี๋ยวทางนี้ผมเก็บเลยแล้วกันครับ ตรงนี้ครับสวยมากเลยครับดูครับ เก็บเลยจ้า
ขาแข็งๆเลย
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ
ไม่มีเน่าเลยนะคะ
ทางนู้นได้หรือเปล่า
ทางนี้แหละ
โอ้ยังได้อยู่ เอาไปก่อนเอาไปก่อน โอ้โหเอาไปก่อน
มันน่าจะโดนมันกินตัด
อ๋อแมงมันกินครับ
ขาแข็งๆอยู่นะแต่แมงมันกินตัด
ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ งามๆอยู่ครับ ละโงกหนึ่งจูมครับตรงนี้ เห็ดกอแดงครับเริ่มเห็นแล้วครับ เพิ่งเริ่มเห็นวันนี้เลยครับ
เพิ่งได้ดอกแรกนั่นนี่ ดู ใช้ได้หรือเปล่าคะ
ผึ้งทามตรงนี้ครับสองดอกครับ
โอ้น่าจะยังใช้ได้อยู่
ได้อยู่ยังสวยๆเลย
แข็งโป๊กเลย
ดอกสวยๆเลยครับ
โอ้ ขาปักเลย
โอ้ยคือละเด้อครับอีกหนึ่งตะกร้าครับ ละโงกเหลืองครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเจอเป็นหมู่เท่าไหร่ครับเจอเป็นดอกเป็นดอกอย่างเงี้ยครับ อุ้ยขาดเลย ละโงกครับหนึ่งดอกกับหนึ่งไข่ครับ
มันใหญ่มาก
ทางนู้นด้วยครับ
ขนาดเขาขี่รถผ่านเขายังมองไม่เห็นเลย ไข่หนึ่งไข่ค่ะ
ทางนู้นด้วยสองจูมครับ อันน้อยแม่นอยู่บ่
ละโงกพี่หวานละโงก
<laughs> เป็นตะยานแท้
ละโงก
มันชอบขึ้นกับญาติมันด้วย ตรงนี้อีกหนึ่งไข่ครับใกล้ๆกันครับ
นี่
โอ้
เขากินจนเหลืออย่างนี้แล้วอ่ะ
เหลือครึ่งหนึ่ง 4-5 ดอกอยู่ครับตรงนี้แต่มันบาน
มดแดง
ขึ้นไม่พ้นใบไม้ครับทางนู้น
มดแดงน้ำ โอ้โอ้
โอ้ตรงนี้จะได้กี่ดอกครับ3 ดอก3 ดอกแต่จะได้กี่ดอก โอ้ย อันนี้แข็งอยู่เด้อ มันขึ้นไม่พ้นใบไม้ครับ เห็ดละโงกครับตรงนี้ไข่ครับ ตรงนี้อีกหนึ่งไข่ครับ แมงกินไปสักครึ่งหนึ่งครับ ผึ้งทามครับ ผึ้งทามก็สวยๆอยู่นะครับแต่ขึ้นน้อยขึ้นห่าง
ไม่มีขาเน่าเลย ห่างเกิน
โอ้ยคืออยู่เด้อวันนี้
เก็บเป็นตาเลยเดี๋ยว
มานอยู่เด้อครับ
เดี๋ยวดูผึ้งดำตรงนี้ก่อน
เห็ดผึ้งทามครับ ผึ้งทามขึ้นแปลกๆครับขึ้นทีละดอกสองดอกครับ ละโงกขาวครับสองดอกตรงนี้ครับบานแล้วครับ อันนี้ ไม่น่าไหวครับ ผึ้งแต้ครับดอกสวยๆเลยครับตรงนี้ สองดอกครับ ตรงนี้ครับเห็ดละโงก 4-5 ดอกครับ นี่แม่นอยู่บอกเอ็งผ่าดูสิไข่มันไหม
ไม่โยนมาดิ
นะถ่ายแล้วไม่ใช่ละโงกครับละโงก
มันโดนฝนด้วยล่ะ
อ๋อมันเน่าก่อนที่จะบานครับ
มันไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไปกับผมนี่แหละ <laughs> บีสเละแล้ว เอาดอกนี้ก่อน
ตรงนี้อันหนึ่งเลย
ไหน สองอันเลยอู้หลายดอกอยู่นะครับ
ละโงกทุ่งหญ้า <laughs> ใครมัน
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้3 ดอก
อยู่ตรงรังมดอีกนะ
ตรงนี้ครับละโงกเหลือง4 ดอกสวยๆเลยครับ
เสียง เขาแห่เทียนหรือเปล่าทำไมมันดังกระหึ่ม ขนาดนั้น
อย่าพูด นี่โชว์หน่อยจ้า นี่ครับสวยๆเลยครับ ตรงนี้ครับละโงกเหลืองครับ3 ดอกครับ
โอ้โหเจ้าของ
โอ้พี่
เข้าไปกินข้างในเลยอ่ะ
พี่กือก็มากินแล้ว พี่กือกินสักขาขาดแล้วครับ
กินอยู่ข้างในนู่นนะ เสียงตัดไม้ใช่ไหม
ใช่ที่ไหนเสียงมอไซค์
สองดอกอุ้ยหมดแดง
สองดอกตรงนี้ครับ นี่ครับหมานอยู่ครับ เต็มตะกร้าอยู่ครับ ละโงกเหลืองครับตรงนี้หนึ่งจูมกับหนึ่งไข่ครับ
โดนรากไม้
สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ ก็หมานสุดๆไปเลยครับ นี่ครับละโงก กับผึ้งทามละโงกเหลืองละโงกขาวครับหนึ่งตะกร้าครับ แล้วก็ทางนี้ครับปลวกไฟครับ เห็ดปลวกไฟหรือเห็ดปลวกแดง หรือบางที่เห็ดปลวกเรียกว่าเห็ดปลวกฟานครับหนึ่งหมู่ใหญ่ ๆ อยู่ครับ ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิป <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับโชคดีมีชัยทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ไปแห่เทียนต่อค่ะ